โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า ดำเนินการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ด้วยกระบวนการนิเทศชั้นเรียนตามแนวทาง Lesson study เนื่องจากพบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานต่ำกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนและหน่วยงานต้นสังกัดกำหนด อีกทั้งผู้เรียนยังขาดคุณลักษณะที่พึงประสงค์และค่านิยมที่ดี จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนจึงได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกด้วยกระบวนการนิเทศชั้นเรียนตามแนวทาง Lesson study เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหาการเรียนของผู้เรียน และการจัดการเรียนการสอนของครู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนให้เกิดประสิทธิภาพ การพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนเชิงรุกด้วยกระบวนการนิเทศชั้นเรียนตามแนวทาง Lesson study โดยนำแนวคิดกระบวนการบริหารด้วยวงจรคุณภาพเดมมิ่งมาพัฒนานวัตกรรมโดยวางแผนวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ นโยบาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน ลงมือปฏิบัติโดยใช้กระบวนการนิเทศชั้นเรียน ตามแนวทางพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson study ตรวจสอบประเมินผล เพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ การสะท้อนผล นำผลที่ได้ปรับปรุงแก้ไข โดยเน้นรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอน วิธีการสอน การนิเทศชั้นเรียน จากการมีส่วนร่วมพัฒนา ซึ่งจะส่งผลไปยังคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู เป็นโดยมีขั้นตอนคือขั้นตอนการวางแผน โดยการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการ มีการวิเคราะห์ตนเองของครูรายบุคคล และการวิเคราะห์จุดพัฒนาระดับโรงเรียน เพื่อวางแผนให้ครูสามารถพัฒนาการสอน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning และนำสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การวิเคราะห์ และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเกิดกระบวนการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนในโรงเรียนทั้งระบบ สอง ขั้นตอนการปฏิบัติโรงเรียนได้กำหนดวงจรของระบบการนิเทศชั้นเรียนตามแนวทาง Lesson study คือ หนึ่ง วางแผน โดยการจัดทีมนิเทศ และกำหนดการนิเทศภายในโรงเรียน ประชุม เพื่อวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการ แผนการจัดการเรียนการสอน ที่พัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรม การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอง ร่วมสังเกตชั้นเรียน เข้าสังเกต นิเทศชั้นเรียน ซึ่งนำบทเรียนที่พัฒนาขึ้นไปใช้ในชั้นเรียนจริงผู้ที่เข้าร่วมสังเกต นิเทศชั้นเรียนได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าวิชาการ ครูระดับสายชั้น และครูผู้สอน สาม สะท้อนผล อภิปรายสะท้อนความคิดร่วมกัน โดยมุ่งเน้นการอภิปราย เพื่อให้ได้ความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะ ที่นำไปสู่การปรับปรุง และการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นนำบทเรียน หรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่ปรับปรุงและพัฒนาแล้วนำไปใช้ในครั้งต่อไป สาม ขั้นตอนการตรวจสอบและประเมินผล มีการประเมินผลตามตัวชี้วัดความสำเร็จของการนิเทศที่เป็นประเด็นการนิเทศของโรงเรียน สรุปและรายงานผลการนิเทศตามตัวชี้วัดความสำเร็จและความพึงพอใจของครูผู้รับการนิเทศ สี่ ขั้นตอนการนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนา โดยการปรับปรุงและนำเสนอผลงาน เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประสิทธิภาพของครูผู้สอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนต่อไป จากการที่โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า ได้นำนวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก โดยกระบวนการนิเทศชั้นเรียน ตามแนวทาง Lesson study มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้น และมีความสุขกับการเรียน มีความคิดสร้างสรรค์ เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสามารถตามสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ค่านิยมที่ดี มีความสุข และใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัย ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่เหมาะสมกับผู้เรียนมากขึ้น มีการพัฒนานวัตกรรมอยู่เสมอ เกิดการแลกเปลี่ยนรูปแบบวิธีสอน ทำให้เกิดการสอนที่มีความหลากหลาย และเหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน และยังส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย รายวิชาวิทยาศาสตร์ และเฉลี่ยรวมสี่สาระของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคน ผ่านเกณฑ์การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนตามโครงการ โรงเรียนคุณภาพนำร่องระดับภูมิภาค โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา จากนวัตกรรมดังกล่าว โรงเรียนสามารถใช้กระบวนการนิเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาได้มีประสิทธิภาพ